เดี๋ยวนี้ชาวบ้านคลองยางพัฒนาอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา แทบจะไม่มีเวลาว่าง เพราะมีอาชีพเสริมที่หลากหลาย นอกเหนือจากการทำไร่นา หากเป็นเมื่อก่อน นี่คือเวลาที่หนูเล็กเขียวอัมพรจะไปเล่นไพ่กับเพื่อนๆ เธอบอกว่าการว่างงานคือต้นเหตุที่ทำให้ตัวเองและเพื่อนบ้านหลายคน เล่นและติดการพนัน
วันไหนไม่มีก็เล่น วันไหนได้ทำงานก็ไม่ได้เล่น เห็นเขาเล่นโอ้น่าสนุกดีเนาะมีตังค์เยอะแยะอยากได้ <laughs> ก็เลยเล่น เงินบางครั้งก็ขาด ไม่เหมือนเมื่อตอนนี้ ผิดกัน
หลังจากเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มตัดเย็บหมอน หนูเล็กมีรายได้ไม่น้อยกว่าวันละ 150 บาท ซึ่งเป็นรายได้ที่มั่นคงกว่าเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชค อาชีพเสริมเป็นสัมมาชีพที่ประชาคมหมู่บ้านร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาความยากจน และยังเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่เคยตกอยู่ในวังวนของการพนัน
ทางหมู่บ้านของเราที่ว่าหลังคาเรือนในที่ ไปหลงติดอบายมุขตรงนี้ก็กลับมาหมดแล้ว นะคะตอนนี้ก็เหลือแต่เราจะสร้างอาชีพให้เขาดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ประชาคมหมู่บ้านยังได้ตั้งกฎห้ามเล่นการพนัน หากใครฝ่าฝืนจะต้องเสียค่าปรับ นี่เป็นตัวอย่างของการแก้ไขปัญหาอบายมุขที่ชุมชนเป็นผู้ขับเคลื่อน